คือจริงๆในผู้หญิงนะครับจะเจอเยอะตั้งแต่ช่วงที่อายุ สามสิบ ปลายๆตำแหน่งร่องน้ำหมากก็คือกรามล่างตรงนี้เขาจะยุบลงไปคือคางสองข้างจะต่างกันเลยตอนนี้ ใช่ขอบคางดูได้เลยนะครับ ความเต็มขึ้นตอนยิ้มเต็มขึ้นแล้วนะครับ
ขณะที่ดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะพวกเราดูเจ้เล้งกันเยอะมากเลยแต่ไม่มีใครกดเลยดูเสร็จอย่าลืมเพื่อนๆจะได้เห็นกัน สวัสดีค่ะ จะมาขอแนะนำความสวย คนแก่เนี่ยพออายุมากขึ้น ร่องน้ำหมากมันจะลึกนี่จริงๆเจ้เล้งฉีดไปแล้วสอง ขวดก็คือฉีดไอ้ตรงร่องน้ำหมากไม่พอ สองข้างนะคะ ก็คือฉีดทีละขวดทีละขวดคือเรามีคลินิกเอง แต่เราไม่ทุ่มที่จะทำเยอะๆให้หน้าบวมๆ เจ้เล้งจะค่อยเติมตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยตรงไหนมีเวลาเราถึงจะเติมนะคะไม่มีเวลาเราก็ไม่มาทำเราเริ่มทำเทนี่คือแปะยาชาตรงร่องน้ำหมาก ร่องน้ำหมากเข็มแรกๆที่ฉีดเนี่ย มันจะเป็นฉีดเข้าไปในร่องของกระดูก ที่กล้ามเนื้อเราไปยุบอยู่แถวนั้น พออยู่แถวนั้นปั๊บเวลาพูดปากก็จะเป็นจีบ ทาปากเอ่อลิปมันก็จะไหลมามุมปากเหมือนคนกินอะไรแล้วเลอะเหมือนสมัยก่อนคนแก่กินหมากจะเป็นเส้นจีบ ไหลซึมออกมา เราก็จะมายกปากขึ้นหน่อยหนึ่งวันนี้เราไม่ฉีดตรงร่องแล้วฉีดข้างร่อง ก็คือบนเต็มข้างๆไม่เต็มก็มาเติมใหม่ เติมขึ้นมาเพื่ออะไรแก่แล้วทำทำไม มันเป็นความสุขใจ ให้ดู มีสง่าราศี พอแก่เนี่ยปากก็จะเป็นจีบๆใช่ไหมเจลิงก็เริ่มมีเนี่ยจะแปดสิบแล้วนิดๆเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเราถึงจะฉีดปากวันนี้จะฉีดร่องตรงนี้ให้เต็มก่อนเที่ยวนี้จะเริ่มเต็มละเพราะเก่า เราแค่เติมร่องตรงกระดูก ให้มันเต็มขึ้นมาก่อนแล้วทีนี้ก็ฉีดข้างๆให้ขยายเต็มออกมา แล้วไม่ฉีดให้หน้าบวมหรือเวอร์ เป็นโอ้โหเยอะเกินไม่ใช่ ฉีดให้สมวัยคนอายุแปดสิบที่ไปไหนโอ้ยดูสิแปดสิบเขายังดูดีเลยผิวก็ใสเพราะผิวนี่เจ้เล้งฉีดสเกลต้า ไปสองหลอด ก็คือปรับฟื้นฟื้นฟูสมดุลในกล้ามเนื้อ ให้มันมีการฟูเต็มหน้าไม่ให้หน้าเป็นร่องๆ ก็คือทำอย่างนั้นนะคะ ร่องตา เราก็ฉีดโบท็อกนิดหน่อยที่นี่โบท็อกถูกนะคะเป็นของอเมริกา ก็จะอยู่ได้นานก็คือเราไม่ผ่าตาละ เรายกคิ้วเอาเราไม่ผ่าคิ้วเราไม่ face lock เราใช้ยกคิ้วขึ้นมาเอา โดยนี่มาคิ้วก็จะชี้ตาก็ไม่ตก เวลาเขียนคิ้วปัดปัดเองนิดเดียวก็สวยละ เราเติมโบท็อกที่หน้าผากหน่อยเพื่อไม่ให้หน้าผากเป็นร่องลึก ไม่มีร่องเห็นไหมฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นลูกซาลาเปาฉีดเข้าไปเลยอัดไม่เอาเด็กรุ่นใหม่มันใช้ผ่าเอาซิลิโคนใส่เลยอ๋อไม่เอาไม่ผ่าตัดไม่ทำอะไรนะคะห้ามนะฮะบางคนเป็นล็อกที่กะโหลกโอ้โหตายแล้วแล้วเดี๋ยวมึงปวดหัวขึ้นมาทำยังไงบางคนเขาแค่อยากสวยไม่คิดผลตามต่อมาสุดท้ายก็จะบ้าไปเลยเพราะมันเยอะไปเอากำลังสวยพอประมาณไม่ให้น่าเกลียดร่องหน้าหัวคิ้วฉีดหน่อยนึงเพื่อไม่ให้เป็นรอยย่นยกคิ้วหางคิ้วขึ้นหน่อยนึงตาก็ได้ยกคิ้วก็ได้ยกเวลาปัดคิ้วงานไม่ต้องมานั่งแหกขอบตาไม่ทำใช้ทำถาวรต้องทำนะฮะต้องทำตอนอายุสักห้าสิบห้าพอเจ็ดสิบกว่าน้ำตาไหลทำก็ไหลตุบไหลตุบพอทำขึ้นมามันจะสดชื่นอย่าไปบอกแก่ไรก็ดูดูเองดูให้สุขใจมีเงินใช้ให้ตัวเองไม่ใช่เที่ยวเหลือให้คนอื่นใช้จนเหลือแล้วค่อยแจกเขาไม่ใช่ตัวเองประหยัดไม่เอาเลยไม่ได้เจ๊เล้งว่างเนี่ยเจ๊เล้งก็มาให้เอ่อแนบฉีดทำไมให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูกล้ามเนื้อไม่ให้เพลียเดือนหนึ่งเจ๊เล้งฉีดสองครั้งเพราะฉะนั้นเจ๊เล้งจะเดินเก่งมากเลยแข็งแรงมากเลยเพราะเราฉีดบำรุงตลอดเวลาพวกวิตามินคอลลาเจนนะคะหนึ่งผิวสวยสองกล้ามเนื้อแข็งแรงทำให้ไม่เพลียกลางคืนหลับแถมขับถ่ายดีคนมาฉีดเยอะนะคะอันนี้เจ๊เล้งเป็นเจ้าของคลินิกเองซื้อสองคอร์สเลยลูกน้องไม่ลูกน้องลูกลูกซื้อแป๊บจะมาฉีดไอ้ห้าหมดแล้วเหรอมันมาฉีดกันหมดลูกสาวเจ๊เล้งชอบจังเลยมาฉีดกันเนี่ยเพราะทำให้มันไม่เพลียนะคะลองดูนะคะเนี่ยเจ๊เล้งเนี่ยเปิดเพื่อสนองตัณหาตัวเองกับลูกๆส่วนหนึ่งแล้วก็เพื่อให้ลูกค้าที่นี่ไม่คิดแพงไม่ต้องเสียค่าเช่าที่หมอก็ทำแบ่งกันลูกพนักงานเท่านั้นก็ยังเหลือแบ่งกันได้ทุกเดือนสบายๆมาลองปรึกษาดูก่อนทำอะไรทีละนิดทีละนิดจากคนไม่ทำเจ๊เล้งก็จับทำไปทีละคนทีละคนบางคนผัวบังคับให้เมียมาทำบังคับให้เมียมาทำจริงๆนะคะลองดูนะคะเจ๊เล้งแนะนำแวะมาที่อารยาคลินิกตรงร้านเจ๊เล้งพลาซ่าชั้นสอง มาฉีดเยอะนะคะ นี่จะมาฉีดสามวันแล้วเพิ่งได้วันนี้ แขกเขาเยอะ เราก็เห็นแขกเยอะให้แขกสวยก่อน คือบางทีพูดในนี้เยอะไม่ได้นะคะ ก็มันเป็นกฎของ เอ่อกสทช.เขา เราก็พูดได้บางอย่างบางอย่างก็พูดไม่ได้ พูดเยอะไม่ได้ แต่ว่าก็อธิบายฟัง แล้วก็ทำไหม ก็ทำ ทำทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด สำหรับคนที่ไม่เคยทำเมื่อวานจะมาทำฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์ ไปก่อน แล้วตอนนี้เจเล้งก็ advance ละ ทำอะไรที่มันเยอะขึ้น ก็คือ ตัดนู่นเติมนี่ เราเป็นเจ้าของเอง เราก็ลองดู ทำให้คนเห็นว่าเราทำอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ คือเดิมหน้าก็เป็นแบบนี้หน่อยหนึ่ง ก็ ก็สวยแล้วค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ทำไงจะสวยมากขึ้น ตรงนี้มันยังมีร่องตรงนี้อยู่
ร่องน้ำหมาก
นะคะ ร่องน้ำหมาก ไม่หมดสักทีหงุดหงิด วันนี้จะกำจัดมันให้หมดจากหน้าเจเล้งละ นะคะ ก็ลองดู เห็นไหม จะแปดสิบได้ผิวงี้
ของเราจะใช้อะไรจะแกะให้ดูเลยแม่
เนี่ยค่ะ เวลาจะใช้ยา
โอเค
เราจะแกะให้ดูนะคะ
ให้ดูเลยนะ
อ่ะถือเองไม่รู้เขาบอก อยากให้ดูแต่ก็ปิด โอ้ ปิดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหาว่าโฆษณาให้เขาไงแม่
อ๋อ ช่วย โอ้ย อันนี้ไม่ต้องปิดหรอก บริษัทดีใจบอกใช้อ่ะ อันนี้คือของแท้หมด
แกะให้ดูเลย
ยาทุกอย่างที่เป็นคนซื้อเองนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใช้ซิลิโคนเหลว หรือใช้ โอ้
ยาหิ้ว
ใช้คอลลาเจนเหลว ยามันมีหลายพวก ไอ้ยาหิ้วบางอันที่ปลอมมา
ใช่
ก็เยอะ เยอะ ก็จะมานั่งออมไม่ได้ค่ะ เจ๊เล้งไม่ เจ๊เล้งซื้อโดยตรงกับบริษัทมีบินแบบถูกต้องหมด เพราะฉะนั้นยาหิ้วยาอะไรเราไม่มี
อย่างปกติข้างนึงใช้เท่าไหร่ครับ
คือแล้วแล้วแต่ท่านด้วยครับว่าปัญหาแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันใช่ครับ
ลึกแค่ไหน
ตอนจริงๆครับ
บางคนเนื้อเหลวมาก ฉีดเข้าไหร่ก็ไม่เต็มสักที
ใช่ครับคือจริงๆในผู้หญิงนะครับจะเจอเยอะตั้งแต่ช่วงที่อายุสามสิบปลายๆจนถึง อ่าสี่สิบขึ้นมาเนี่ยจะเริ่มมีการยุบของกระดูกซึ่งขออนุญาตแม่นะครับจะมีตำแหน่งแรกคือกระดูกของขมับนะครับจะตอบลงอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่จะเว้าเป็นโหลกเลยมีร่องของกระดูกกรามบนครับซึ่งมันเป็นตำแหน่งร่องแก้มพอดีนะครับและตำแหน่งที่ยากๆหน่อยก็คือตำแหน่งร่องน้ำหมากก็คือกรามล่างตรงนี้เขาจะยุบลงไปนะเทียบสองข้างตอนนี้อาโอขออนุญาตกดอันนี้ขนาดฉีดให้แม่ไป
มันจะบุ๋มเป็นกะโหลกนะฮะ
สองรอบแล้วเนาะแม่ก็ก็
มันยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มก็จะมีการยุบของกระดูกกรามล่างเงี้ยครับหรือบางท่านที่จัดฟันด้วยหรือบางท่านถอนฟันด้วยอันนี้ก็มีส่วนมีส่วนได้เหมือนกันก็จะเกิดการยุบตรงนี้ครับต้องใส่เนื้อเข้าไปเพื่อที่จะเติม
พอแก่เนี่ยเหงือกมันหด
ครับ
เหงือกมันหดสังเกตไหมหลายคนต้องไปเสริมกระดูก
ใช่ ใช่ครับ
ที่ในเหงือกสาเหตุเพราะฟันหลุด แก่ๆหลายคนฟันหลุดยิ่งพวกจัดฟันเนี่ยนะคะ
ใช่
หลุดเยอะมากเลย ก็ต้องไปเสริมกระดูกในเหงือกกัน
ใช่ครับ
เยอะเลยนะคะคือปากคนเนี่ยพอถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะ มันเป็นร่องมาเสร็จมันก็จะมีร่องตรงนี้ต่อ จะเป็นคางแยกคางแก้มแยกแก้มออกมา ก็ตอนนี้ก็รอยต่อช่วงนี้ ทำให้มันเต็มขึ้นมา ถึงมาเติมทีละนิดทีละนิดไม่แพงหรอกค่ะ พวกนี้ไม่แพงทำอันนี้ไม่แพง นานๆเติมทีแต่ว่ามันทั้งหน้าไงเลยเหมือนมาเติมบ่อยจังเลยมันก็ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย อ่ะเดือนนี้ตรงนี้เดือนหน้าตรงนี้เดือนนู้นตรงนี้มันก็เติมไปเรื่อยๆทีละนิด นะคะ ก็เครื่องสำอางก็ใช้เครื่องสำอางให้ผิวใส แต่เนื้อมันไม่สามารถเต็มได้ผิวใสแต่เนื้อห้อยยังไงมันก็ไม่สวยพอผิวใสเสร็จเนื้อต้องพื้นหน้าเต็มสู้กับสาวๆอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะเต็มไหมอ่าดูสิเอากระจกมาดู
วันนี้เราจะเติมโครงสร้างตรงนี้ให้แม่ก่อนนะครับเราปรับตรงมุมเดี๋ยวสองข้างเดี๋ยวคอยดูคางแม่ลองยิ้มให้นิดนึงได้ไหมครับเนี่ย คือคางสองข้างจะต่างกันเลยตอนนี้ ใช่ขอบคางดูได้เลยนะครับ ความเต็มขึ้นตอนยิ้มเต็มขึ้นแล้วนะครับแต่ของแม่จะเหลือตรง skin ตรงผิวนิดนิดหนึ่งคือคราวที่แล้วได้ทำฮัมฮาโมโปรแกรมฮาโมนิก้าไปนะครับก็คือเป็น C โปรแกรมตัว C โปรแกรมคือจะดึงด้านข้างให้คุณแม่ตั้งแต่ นี่เลยครับด้านข้างนะครับตรงนี้จนถึงขอบด้านหน้าตรงนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำโปรแกรม C plus C plus คือเราจะมีการกระชับตรงแก้มล่างตรงนี้ให้แม่นะครับ ถ้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามคุณแม่อีกนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยทำ C plus กันใช่ครับแต่วันนี้
ก็เติมซีพัทอีกทีหนึ่ง ให้หน้าเนื้อหน้าที่ตรงร่องแก้มเนี่ย
อันนี้จะกระชับ ขึ้น
มันไม่หย่อนออกมา
ใช่ครับ
มันจะดึงขึ้นมา
ดึงขึ้น
แต่เราไม่ใช่การผ่าตัดนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่เอา ทำแค่นี้พอ
ครับ คือของคุณแม่เนี่ยเป็นเคสที่เรียกว่า severe P jaw ก็คือของแม่จะมีร่องตรงนี้เยอะมากในตอนแรกอะครับเราก็เลยจะค่อยๆเติมวันนี้เราจะแก้ไขปัญหาคือเราจะลดไขมัน ตรงส่วนของหลังจากจอก็คือหลังจากร่องของร่องน้ำหมากใช้เป็น เมโสแฟต ที่จะฉีดแก้มให้คุณแม่ตรงนี้ลงก่อน พอตรงนี้ลงดีนิดนึงแล้วเราจะกระชับด้วยตัวโปรแกรม C Plus อีกทีหนึ่งใน ในรอบหน้านะครับ และแอบบอกข่าวเดี๋ยวคุณแม่อยากให้ปากอีกนิดนึงใช่ไหมครับ เดี๋ยวติดตามกันแล้วเราจะมีเทคนิคคืออย่างผู้ใหญ่อะครับจะมีรอยขอบปากคือกล้ามเนื้อของรอบปากเนี่ยจะเป็นวงกลมตรงนี้นะครับ วงกลมรอบปากเพราะฉะนั้นเวลาเกิดรอยเนี่ยเขาจะมีขีดขีดอันนี้ของคุณแม่น้อยมากๆเลยนะจะมีขีดขีดรอบปากเนี่ยครับ วิธีการแก้ไขคือหนึ่งคือฉีดปากเนาะแม่คือเราเติมปากกันไปนะครับกับอย่างที่สองเราจะค่อยๆเก็บรายละเอียดขอบๆของรอบปากใช่ครับ
เก็บขอบปากเก็บขอบปาก
ก็จะมีตัวยาอีกตัวหนึ่ง
ปากก็จะไม่เม้มเข้าไปคนแก่พอแก่ปากมันจะเม้มหุบเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ไอ้ร่องปากก็เราก็จะไม่หุบไอ้ที่เป็นคนแก่เห็นไหมเป็นร่อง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 อันนี้จะน้อยสุดเลย
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
เพราะค่อยๆเก็บ
โอเค
ไม่ให้มีร่องปาก
ใช่ครับ
นี่ค่ะ รอยไม่มีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์ เติมปาก ไม่ถึงสองอาทิตย์ อีกอาทิตย์หนึ่งเพราะเดี๋ยวจะไปเมืองนอกละ เดี๋ยววันที่สิบเก้าจะไม่อยู่จะไปเที่ยวสิบแปดวัน เนี่ยค่ะ ก็คือจบคลิปนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวมาติดตามดูอีกสักวันหนึ่งสองวันว่ามันเป็นยังไง แล้วเราก็จะดูการพัฒนาของผิว คนแก่ๆอายุจะแปดสิบเจ็ดสิบเก้าแล้วนะคะ จะสวยได้ยังไง สวยแบบไหน สวยแต่ไม่แรดนะคะ สวยอยู่กับบ้านค่ะสวยขายของสวยหาเงิน ทำงานหาเงิน ภูมิใจในตัวเองทำแล้วได้ใช้ เนี่ยค่ะ ขอทุกคนมาช่วยกันอุดหนุนนะคะ อุดหนุนอารยาคลินิก เจ้เล้งมาเลยเดี๋ยวเจ้เล้งลดให้พิเศษปรึกษากันได้ค่ะสวัสดีค่ะเจ้เล้งขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามดูเจ้เล้งทุกคลิปทุกตอนก็ติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆเลยก็จะมีตอนนู้นตอนนี้ตลอดเวลาการได้ทำได้พูดให้คุณฟังมันเป็นความสุขส่วนหนึ่งที่เจ้เล้งมีนั่นไงติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ